อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สลามยามเช้าค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ก่อนที่เราจะมาเรียน เรามาอ่านดุอาก่อนนะคะเด็กๆ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมัน วัรซุกนีฟะฮมัน อามีน วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆวิชาภาษามาลายูหรือบาฮาซะเมลายูในคำศัพท์เกี่ยวกับ Satu minggu ada tujuh hari หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนั่นเองนะคะ และก่อนอื่นที่เราจะไปเรียน คุณครูจะพาเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันในภาษามาลายูนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
Nama-nama Hari. Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Isnin datang lagi. Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Isnin datang lagi. Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Isnin datang lagi. Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaat, Sabtu, Ahad. Isnin datang lagi.
เป็นไงกันบ้างเอ่ย อ่า ได้รู้แล้วนะคะว่าวันในภาษามาลายูอ่านว่ายังไงบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปทบทวนอีกครั้งนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะเด็กๆ Satu minggu ada tujuh hari. Isnin, Isnin วันจันทร์ Selasa, Selasa วันอังคาร Rabu, Rabu วันพุธ Khamis, Khamis วันพฤหัสบดี Jumaat Jumaat วันศุกร์ Sabtu Sabtu วันเสาร์ Ahad Ahad วันอาทิตย์ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ที่จะฝึกท่องอ่านบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้จำง่ายๆ การบ้านวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะรอชมค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ วัสสลามุอะลัยกุมค่ะเด็กๆ